เชิญท่านชาดาครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมชาดาไทยเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย ผมขอชื่นชมกระทรวงอุตสาหกรรมจริงว่าท่านเก่งมาก วิธีคิดของท่านนี่เก่งมากแยบยลฉ้อโกงปิ้นป้อนเล่นกล นี่เป็นการกระทำที่คิดได้เก่งจริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากคำว่าวัตถุอันตรายสาเหตุที่เกิดจากนี้อะไรครับ สารพิษสามตัวที่มีการยกเลิกไปแล้วสองตัวยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับแล้ว ซึ่งอีกหนึ่งตัวนั้นเป็นตัวสำคัญเลยเป็นตัวที่ทำให้เกิดมะเร็งเต้านมกับสุภาพสตรี แต่วันนี้ กำลังจะเอากลับมาทั้งหมด เพราะว่าอะไรครับอยู่ดีๆท่านเอาอำนาจไปให้ต่างชาติ ผมถามว่าเหตุผลอะไรคนไทยโง่เหรอคนไทยไม่รู้จักเหรอ ผมเรียนท่านด้วยความเคารพครับ สารเคมีที่เข้ามาทั้งหมด นะครับมาจากต่างชาติแล้วท่านมาออกกติกาให้ต่างชาติเป็นคนกำหนดผมถามว่าถ้าเกิดเขาไปทำวิจัยมาแล้วเขาบอกว่าตัวนี้ไม่มีพิษตัวนี้ไม่มีปัญหาคณะกรรมการ ชุดเดิม กล้าไหม ที่จะถูกฟ้อง อยู่ดีๆท่านไปยื่นหอกให้คนต่างชาติยื่นหอกยื่นมีดให้เขาคิดง่ายๆเลยครับวิธีของท่านเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับ กระทรวงอุตสาหกรรมเก่งมากครับท่านคิดอยู่หลายเดือนเพิ่งคิดออก นี่มันเป็นเรื่องที่อัปยศอดสูครับเราถูกตีเมืองขึ้นโดยกฎหมายของเราซึ่งสภาผู้แทนราษฎรนี้แหละ จะเป็นคนออกกฎหมาย ให้ต่างชาติมาครอบงำประเทศไทย ผมเรียนด้วยความเคารพจริงๆแล้วท่านยังแก้ไขวิธีการง่ายๆ เก่งจริงๆครับ ขบวนการพิจารณาในมาตราห้าสิบหกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรสภาแห่งนี้ไม่มีใครรู้เพราะท่านจะไปออกกฎกระทรวง อันนี้แล้วอยู่ดีๆครับ เงินเข้าหลวงก็ดีอยู่แล้วเอาไปใช้แต่อันนี้ผมไม่ว่าอะไรครับไม่ได้เป็นกระทรวงอุตสาหกรรมอย่างเดียวเป็นข้าราชการไทยเป็นกระทรวงการคลังที่คิดเงินนอกงบประมาณ มาตลอดทุกๆกระทรวงทำกันอย่างนี้ นี่ป๊อกเด้งนะครับเนี่ย ยิ่งกับบ่อนโควิดอีก ผมเรียนด้วยความเคารพครับคิดอย่างง่ายๆเลย ทำไมท่านจะต้องไปให้ต่างชาติ แล้ววัสดุวัสดุการเกษตรเป็นเรื่องสำคัญท่านไม่ได้ทำวัตถุอันตรายผมมาเสียค่าโง่ให้ท่านครับ วัตถุนี่ผมโทรไปถามบอกมันคืออะไรเขาบอกเรื่องระเบิดผมก็เออระเบิดก็ไม่ได้อะไรตอนหลังก็มารู้ว่าเป็นสารเคมีท่านทำเพื่อสารเคมีโดยเฉพาะ ผมไม่เข้าใจว่าทำทำไมแล้วอยู่ดีๆท่านไปให้คณะกรรมการซึ่งเป็นองค์กรเอกชนและให้อำนาจรัฐมนตรีในมาตราห้าสิบหกในท่านเปลี่ยนแปลงหมดและใครจะรับผิดชอบได้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่มีผล ต่อไปนี้ ถ้าเกิดต่างชาติจะเอาอะไรที่เป็นสารเคมีมาประเทศไทย คณะกรรมการไม่กล้าหรอกครับถ้ามีบริษัทต่างเอกชนต่างชาติลงว่าไม่มีพิษไม่มีปัญหาแล้วที่สำคัญนะครับท่าน วัสดุที่ใช้ใน เคมีในทางการเกษตร ให้ต่างชาติมาพิจารณาได้ยังไง สภาพอากาศก็ไม่เหมือนกัน นะครับของเราไม่ซับซ้อนเลยสารเคมีของเราบ้านเราไม่ซับซ้อนเลยนะครับอะไรดีไม่ดีขนาดป่าประกาศกระทรวงสาธารณสุขพี่น้องประชาชนบอกกันตึมๆท่านยังเปลี่ยนแปลงได้มติลงไปแล้วยังกลับมาเปลี่ยนได้แล้วผมเรียนว่าเหตุผลมันไม่มีเลยที่จะให้ คนพวกนี้เข้ามาพิจารณาเรื่องของเราเพราะวัสดุการเกษตรนั้น มันคนละสภาพอากาศ กับต่างชาติโดยชัดๆอยู่แล้ว หรือจะสภาพไหนก็ตาม แต่ท่านกำลังจะบีบคณะกรรมการที่พิจารณาซึ่งอำนาจจะไม่เหลือเลยจะออกกฎกระทรวงมา ที่นั่งอยู่ข้างล่างนี่นะครับเก่งมากครับ จากกระทรวงอุตสาหกรรมท่านเก่งครับมีวิธีคิดที่ยอดเยี่ยมมากผมกราบเรียนด้วยความเคารพเรากำลังจะทำเพื่อบริษัทข้ามชาติ ที่นำวัตถุอันตรายมาให้ประเทศไทยเท่านั้น ไม่ได้ว่า มาดูแลสุขภาพเลยครับ ทุนข้ามชาติมาทั้งระบบแล้วครับมาทั้งบริษัทมาทั้งคนรับรองและนี่คือ ถ้าอ่านให้ดีนะครับข้อกฎหมายท่านการพิจารณาการบรรจุภัณฑ์การมันรวมถึงการอนุญาตด้วย มันรวมถึงการอนุญาตด้วย และจะไปบีบคณะกรรมการซึ่งมีอยู่ชุดเก่าแล้วผมเชื่อว่าเรื่องนี้ตามให้ดูดูให้ดีนะครับ แต่ผมบอกไว้อย่างนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองประเทศไทยมีครับ แล้วก็จะหายนะใครที่ทำร้ายประเทศนี้กราบเรียนด้วยความเคารพครับ